ว่าแถลงการว่ายังไงบ้างแล้วก็ เจ้าภาพว่ายังไงอะไรเงี้ยถ้าบางที่ขอได้เล่นได้ก็ น่าจะได้เล่นอย่างเงี้ย ขอได้ร้อยแดงเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า นะ เราจะได้เล่นกันอีกกี่งานอะไรเงี้ย อาจจะต้องมีบ้างอะนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่างานไหนจะโดนเงี้ย พี่หนึ่งสวัสดีครับ อยู่ที่ดุลพินิจของการจัดงานเจ้าภาพเลยว่าเจ้าภาพสามารถขอได้ไหมอะไรเงี้ย ขอเสียงได้หรือเปล่าขอได้หรือเปล่าหลายๆอย่าง ในการจัดการงาน ตื่นตื่น <coughs> พรุ่งนี้ขวัญมีงานที่บ้านค่ะ พี่หวายอยู่บ้านวันนี้อยู่บ้านบารมีนะคะทุกคน นี่ไปบ้านบารมี วันนี้อยู่อ่างทองจ้า มาเป็นกำลังใจกันเด้อทุกคน มาช่วยเติมแรงใจกันนะคะ แดงที่สิบเอ็ดจงมาจงมา ใช่พี่อ้อมมันก็ ต้องดูเป็นงานๆไปนะพี่นะต้องเราก็ลุ้นเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็ ต้องดูตามสถานการณ์บ้านเมืองอะเนาะ อยู่ที่ดุลพินิจเจ้าภาพด้วยว่ายังไงอะไร กิ่งฟ้ากาฝากค่ะวันนี้ ใช่ใช่ พี่กบมาไหมโอ้ขวัญไม่ไม่ทราบเลยว่าวันนี้พี่กบมีงานไหมอะ เราก็จะปัดแก้มให้มันชมพูอ่องต่องนิดหน่อย เพื่อให้เลือกสะอาด สวยให้ดูพี่ตูน ไม่เคยดูเรื่องนี้เอาลองดูพี่อ้อมสนุกเรื่องนี้ก็สนุกค่ะ ไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะ ขอบคุณค่ะออมสินมีโอกาสมาหาพี่อีกนะ ปัดแก้มให้ชมพูอ่องตอง